สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาชมงานขัดตัวเรือนของทางร้านนะครับ เป็น Seiko Lady ครับผม ตัวนี้เป็นนาฬิกาไขลานนะครับ เป็นวินเทจแท้ กระจกเป็นอะคริลิกครับ อันนี้เราได้ทำความสะอาดนาฬิการะดับหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานหลังการขัดกันครับ ตัวนี้ขัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เนี่ยครับหลังจากที่ขัดออกมาเสร็จนะครับ ดูใหม่และดูเงาขึ้นมาอย่างชัดเจนเลยครับ ตัวนี้เราจะทำการขัดโดยที่ไม่รื้อไม่ถอดนาฬิกามานะครับ เพราะว่ามีความเปราะบางค่อนข้างสูงครับ แล้วก็คือขัดในตัวเรือนแบบนี้นะครับ แต่มีการกางสายออกมา เรือนนี้นะครับเราจะทำการขัดเงาสลับด้านครับผม ส่วนโลโก้ที่สายก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่ขัดออกมาเสร็จแล้วนะครับ ผลงานที่ได้ก็คือจากแบบนี้นะครับ จะกลายเป็นแบบนี้ครับ เปรียบเทียบกันให้ชัดเจน ดูใหม่ขึ้นอย่างชัดเจนครับผม ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจการขัดตัวเรือน หรือต้องการจะปรับสภาพฟื้นฟูนาฬิกาให้กลับมาดูใหม่นะครับ ก็ติดต่อเราทางเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ได้เลยครับผม แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ